ถูกทุกงวดแน่นอนสลากออมสินถ้าซื้อแบบนี้ว่าแต่ต้องซื้อยังไงต้องซื้อแบบไหนและต้องซื้อเท่าไหร่ที่สำคัญเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราถูกรางวัลแล้วเงินรางวัลจะโอนเข้าบัญชีเราตอนไหนยังไงในคลิปนี้มีคำตอบสำหรับคนที่สนใจสลากดิจิทัลของธนาคารออมสินแบบ 1 ปีแบบ 2 ปีแบบ 3 ปีรับชมคลิปนี้ได้เลยครับก่อนที่จะไปรับชมกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ให้ด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับพบกับผม CHAI CHONLASIT นะครับกับ channel นี้กินก็ได้เที่ยวก็ดีสาระก็มีตามสไตล์ CHAI CHONLASIT นะครับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการซื้อสลากดิจิทัลของธนาคารออมสินซื้ออย่างไรให้เราถูกรางวัลได้ทุกงวดนะครับก่อนที่เราจะไปรับชมกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับทั้ง Facebook และ YouTube เลยนะครับเหมือนที่บอกนะครับว่าสลากดิจิทัลของธนาคารออมสินจะมีแบบ 1 ปีแบบ 2 ปีแบบ 3 ปีผมเอาเฉพาะดิจิทัลนะครับหรือจะเป็นแบบพิเศษก็จะมีตั้งแต่ 1 ปี 2 ปี 3 ปี 5 ปีนะครับก็ลองไปศึกษารายละเอียดนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ของธนาคารออมสินไว้ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็ลิงก์แอปพลิเคชัน MyMo ก็จะทิ้งไว้ใต้ลิงก์นี้ด้วยนะครับส่วนใครที่ยังไม่รู้วิธีการใช้แอปพลิเคชัน MyMo ซื้อสลากออมสินเนี่ยมันต้องทำยังไงทำแบบไหนแล้วต้องมีอะไรยังไงบ้างขั้นตอนต่างๆเนี่ยจะเริ่มต้นยังไงเนี่ยถ้ายังไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ตัวไอไว้ด้านบนนี้นะครับให้เราไปดูคลิปเก่าที่ผมทำไว้เมื่อ 3 เดือนที่แล้วคือคลิปแรกครับวิธีการซื้อสลากดิจิทัลของธนาคารออมสินนะครับที่ผมซื้อไป 2 เล่มนะครับ2ชุด 400,000 บาทเมื่อ 3 เดือนที่แล้ววันนี้ผมจะมาอัปเดตให้ดูว่า 3 เดือนผ่านไปเนี่ยถูกรางวัลเท่าไหร่แล้วเขาโอนเงินยังไงแบบไหนแล้วเราจะต้องดูยังไงกับแอปพลิเคชันตัวนี้ไม่ครบ 3 เดือนโดนหักเหมือนที่บอกแล้วครบ 3 เดือนแล้วยังจะโดนหักอยู่ไหมตามเงื่อนไขที่ธนาคารประกาศถ้างงใครที่ยังไม่เคยดูคลิปแรกนะครับไปดูในตัว i นะครับผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้เนาะโอเคนะครับเรามาดูกันณปัจจุบันนี้ที่ผมถ่ายคลิปนะครับก็คือวันที่ 10 สิงหาคม 2563 ก็คือในเดือนนี้เองนะครับ ปัจจุบันนี้ทางธนาคารออมสินเนี่ยครับไม่มีสลากดิจิทัลแบบ 3 ปีตอนนี้ยังหยุดจำหน่ายอยู่นะครับใครจะซื้อสลากดิจิทัลของธนาคารออมสินไม่ว่าจะเป็นแบบดิจิทัลหรือแบบพิเศษเนี่ยท่านจะดูคลิปตัวนี้เป็นตัวตั้งไม่ได้หรือจะดูคลิปที่ทางธนาคารเขาทำโปรโมทหรือคลิปอื่นๆจากคนอื่นเขาทำเนี่ยไม่ได้นะครับดูเพื่อทำความเข้าใจได้แต่ถ้าท่านจะอิงเอาเรื่องของดอกเบี้ยเงินปันผลเงินรางวัลหน่วยลงทุนเนี่ยมันจะไม่คงที่เพราะธนาคารเขาจะต้องมีการปรับเปลี่ยนตามวัตถุประสงค์ของการออก product หรือว่าการออกสลากต่างๆออกมาเพราะฉะนั้นเงื่อนไขต่างๆเนี่ยให้เราศึกษาหน้าเว็บไซต์หรือโทรไปสอบถามเจ้าหน้าที่ทางธนาคารเขาก็ได้นะครับเพราะว่าให้เราศึกษาณเวลาที่เราจะซื้อเลยนะครับว่าเงินรางวัลเป็นแบบไหนลงทุนเท่าไหร่ระยะสัญญาเป็นยังไงนะครับให้อิงตามณเวลานั้นๆดีที่สุดนะครับคลิปอื่นๆดูเพื่อทำความเข้าใจรวมทั้งคลิปนี้ด้วยนะครับเอาละเรามาดูกันนะครับ สำหรับคนที่จะซื้อเหมือนที่บอกนะก็ต้องมีแอป MyMo นะครับก็ถ้าวุ่นวายมากเราก็ไปที่ธนาคารครับเจ้าหน้าที่เขาจะจัดการให้ทั้งหมดเลยแล้วเขาจะสอนวิธีการสั่งซื้อวิธีการถอนวิธีการขายต่างๆนานาให้กับเรานะครับเนาะอ่ะโอเคเรามาดูกันครับ เวลาเรามีแอปตัวนี้ปุ๊บเราก็เข้ามาหน้าแอปใช่ไหมครับจากนั้นเราก็ล็อกอินเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเข้ามาหน้าตาแบบนี้เห็นไหมครับหน้าตาตอนนี้ที่เราเห็นกันอยู่นะครับก็จะมี ด้านล่างสุดก็คือสลากดิจิตอล 700,000 นะครับด้านบนก็คือถัดมาอีกหนึ่งบรรทัดก็จะเป็นสลากบัญชีเผื่อเรียกนะครับผมนับจากล่างขึ้นบนนะบัญชีเผื่อเรียกมีเงินอยู่ 1,725 บาทนะครับ ซึ่งไออันล่างสุดนี่แหละคือสลากดิจิทัลเมื่อ 3 เดือนที่แล้วผมซื้อไว้ 400,000 ผ่านมาอีก 3 เดือนแสดงว่าผมซื้อเพิ่มอีก 300,000 บาทรวมเป็น 700,000 บาทถูกไหมครับก็เราก็เล่นเกมออมเงินนี่แหละนะครับออมเงินไว้ในบัญชีของเราออมเงินไว้ในสลากนะครับทีนี้เรามาดูกันถ้าเราจิ้มตรงสลากนะครับสลากเนี่ยเรากดปุ๊บเนี่ยมันก็จะนำพาเรามาสู่หน้าอีกถัดไปนะฮะหน้านี้ก็จะบอกว่าณปัจจุบันเนี่ยเราถือสลากอยู่ทั้งหมดกี่เล่มหรือกี่ชุดผมนับเป็นเล่มแล้วกันเนาะสลากดิจิตอลไม่มีเล่มให้เราถือนะครับแต่จะมีหมวดเลขเป็นเซตให้เรานะครับเอาแบบนี้นะครับผมมีทั้งหมดจำนวน 5 เล่มหรือ 5 ชุดแล้วกันนะครับรวมเป็นเงินที่ซื้อไปทั้งหมด 700,000 บาทนะครับทีนี้เรามาดูต่อ พอเราเลื่อนเจ้าตัวไอ้หน้าสไลด์ของไอ้มือถือเราเนี่ยครับมันก็จะเจอปุ่มบวกเห็นไหมครับที่ผมวงกลมไว้เห็นไหมครับพอเรากดตรงปุ่มบวกปุ๊บนั่นคือการซื้อนะครับณปัจจุบันนี้เหมือนที่ผมบอกครับว่า ทางแอป MyMo มีให้เราซื้อแค่ 1 ปีกับ 2 ปีเท่านั้นเพราะฉะนั้นท่านดูอันบนสุดนะครับในสไลด์ตัวกลางเนี่ยผมมีซื้อสลากดิจิตอลแบบ 2 ปี 30,000 บาทด้วยนะครับเพราะว่าแบบ 3 ปีมันปิดไปแล้วผมต้องการซื้อให้ครบ 700,000 บาทรวมอยู่ในนี้ก็เลยซื้อแบบ 2 ปีเข้าไป 1 ชุดนั่นเองนะครับเอาละเรามาดูต่อนะครับถ้าเรากดตรงสลากดิจิตอลนะครับเราอยากจะรู้ว่าเราถูกรางวัลยังไงเนี่ยทางธนาคารเขาเนี่ยในแอปเนี่ยเขาจะมีสัญลักษณ์นะครับเวลาเราดูเนี่ยครับ รูปตรงกลางเห็นไหมครับมันจะมีสัญลักษณ์ต่างๆในการถูกรางวัลรูปดอกโคเวอร์รูปเพชรรูปนั้นมันจะบอกถึงว่าแทนเป็นสัญลักษณ์แทนว่าเราถูกรางวัลอะไรนะครับมันจะแนบอยู่ตรงรูปถัดไปเห็นไหมครับสลากของผมมีทั้งหมด 5 เล่มเนี่ยหรือ 5 ชุดเนี่ยมีดอกโคเวอร์เป็นสัญลักษณ์เห็นไหมครับดอกแรกข้างบนเนี่ยนะทั้งหมด 3 ชุดนะครับก็นั่นหมายความว่ามีถูกรางวัลทั้งหมด 3 ชุดนะครับในชุดเล่มเลขสลากนั้นๆนะเอาละนี่คือวิธีการดูหน้าแอปพลิเคชันของเราในแต่ละเดือนว่าเราถูกรางวัลทุกเดือนไหมนะครับเนาะเอาละทีนี้เรามาดูต่อนะครับทีนี้เวลาเราคลิกเข้าไปนะครับพอเราฝากครบ 3 เดือนเหมือนที่บอกของผมฝากนะครับไอชุดที่ผมกำลังวงกลมไว้อยู่เนี่ยซื้อวันที่ 7 นะครับวันที่ 7 พฤษภาคม ปี 2563 นะครับซึ่งถ้าเรากดตรงจุด 3 จุดนะครับมันจะมีคำว่าถอนเรากดถอนปุ๊บเนี่ยณตอนนี้ผมสามารถถอนได้ 200,000 บาทถ้วนเลยนะครับซื้อ 200,000 ก็ถอน 200,000 ได้ถ้าเราฝากไม่ครบ 3 เดือนจะโดนหักหน่วยละ 1 บาทหมายความว่าผมซื้อไป 4,000 หน่วย 200,000 บาทจะโดนหัก 4,000 บาท แต่ตอนนี้ครบ 3 เดือนละไม่โดนหักเลยนะครับซึ่งผมได้อธิบายว่าโดนหักยังไงตอนนั้นเนี่ยนะในคลิปแรกในตัว i เนี่ยถ้าตอนนั้นกดถอนก็คือหายไป 4,000 บาทนะครับเอาละทีนี้เรามาดูต่อนะครับ มันจะมีอีกชุดหนึ่งที่ผมซื้อ 250,000 นะครับในวันที่ 8 กรกฎาคมนะครับถ้าเรากดถอนปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับ 250,000 เนี่ยจะโดนหักไปทั้งหมดเท่าไหร่ครับเหลือ 245,000 บาทหายไป 5,000 บาทเพราะเราซื้อทั้งหมด 5,000 หน่วยนะครับหน่วยละบาทก็หายไป 5,000 บาทนะครับอันนี้ก็คือยังไม่ครบ 3 เดือนนี่คือข้อแตกต่างให้เปรียบเทียบให้เห็นเลยนะครับระหว่างครบกับไม่ครบเพราะฉะนั้นใครซื้อนะครับที่กำลังจะซื้อเนี่ยกำลังงงว่ามันคืออะไรมันก็คือแค่นี้แหละมันมีเงื่อนไขนะครับเพราะเวลาเราฝากเงินกับทางธนาคารออมสินเนี่ยเขาก็จะเอาเงินเราไปปล่อยกู้เอาไปลงในอสังหาเอาไปลงทุนอื่นๆแล้วก็ปันผลให้กับเรามานะครับโดยเป็นดอกเบี้ยนะครับตามอายุสัญญาแล้วก็เป็นเงินรางวัลของสลากนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือคำว่าฝากครบสัญญาฝากครบ3เดือนกับไม่ครบ3เดือนไม่ใช่ครบสัญญาครบ3เดือนไม่โดนหักไม่ครบ3เดือนโดนหักนะครับอันนี้เปรียบเทียบให้ดูนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวครับ3เดือนแป๊บเดียวนะครับทีนี้เรามาดูต่อ เรามาดูนะครับไอ้เล่มที่ผมถูกรางวัลนะครับที่มีสัญลักษณ์ของดอก clover นะครับเราจิ้มเข้าไปปุ๊บเนี่ยครับ เลขสลากที่ซื้อวันที่ 7 พฤษภาคมนะครับเนี่ยครับหมวดนะครับจอจาน 5083620 นะครับจนถึง 5087619 เนี่ยถูกรางวัลไปทั้งหมด 500 บาท ถ้าเราจิ้มเข้าไปตรงหน้า 500 เนี่ยมันจะขึ้นรายละเอียดมาว่าเราถูกทั้งหมด 4 รางวัล ถูกทั้งหมด 3 เดือนเลยครับ ผ่านไป 3 เดือนถูกทุกเดือน เดือนแรกถูก 1 รางวัล 125 บาท เดือนที่ 2ถูก 2 รางวัลนะครับก็คือในเล่มนี้นะครับถูกทั้ง 2 รางวัลเลยก็คือ 125คูณ2ก็ 250 บาทนะครับและในเดือนที่ผ่านมานะครับกรกฎาคมนะครับก็ถูกอีก 1 รางวัลก็อีก 125 บาท รวมไป 3 เดือนถูก 4 รางวัลได้มา 500 บาทนะครับอีกเล่มหนึ่งที่ซื้อตั้งแต่ ซื้อพร้อมกันเลยนะครับคือซื้อที่ธนาคารนะครับเล่มล่างสุดนะครับถูก 1 รางวัลเหมือนกันนะครับก็คือ 125 บาทผ่านไป 3 เดือนถูกแค่เดือนแรกนะ นี่คือ 200,000 บาทเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะถูกทุกเดือนมันจะต้องทำยังไงเดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดนะครับเรามาดูต่อครับที่ซื้อ 250,000 ไปแบบ 3 ปีเหมือนกันนะครับ 200,000 200,000 ที่ซื้อ7 พฤษภาคมเนี่ย ถูกเหมือนกันและที่ซื้อ 8 กรกฎาคมก็ถูกเหมือนกันแต่รางวัลไม่เท่ากันเพราะในวันที่ 8 กรกฎาคมเนี่ยนะครับทางธนาคารเขามีการปรับรางวัลครับเหลือเลขท้าย 4 ตัวแค่รางวัลละ 100 บาทจาก 125 บาทเห็นไหมครับผมซื้อ 250,000 เลยนะเนี่ยแต่ได้แค่100เดียวเห็นไหมครับก็ถูกเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเหมือนที่ผมบอกนะครับว่าให้เราไปดูหน้าเว็บไซต์รายละเอียดของธนาคารหรือสอบถามทางเจ้าหน้าที่เขาเลยว่าณปัจจุบันนี้เงินรางวัลเป็นแบบไหนแต่ดูในเว็บไซต์อาจจะง่ายกว่ามันเห็นชัดเลยนะครับเนี่ยเปรียบเทียบเลย3 ปีเหมือนกันนะครับแบบดิจิตอลอันนึงนะครับ125 อันนึง100 บาทเพราะฉะนั้นทุกครั้งในการจะซื้อสลากออมสินนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบพิเศษแบบดิจิตอลให้เราศึกษารายละเอียดณเงื่อนไขที่เขาประกาศในรอบนั้นๆนะครับโอเคไปต่อครับ เรามาดูกันครับนี่ก็คือรายละเอียดจะสรุปมาว่าเรามีเล่มสลากทั้งหมดกี่เล่มนะครับหรือกี่ชุดรวมเป็นเงินลงทุนไปเท่าไหร่นะครับนะมันก็จะสรุปให้เราดูแบบนี้ได้นะครับหน้าแอป MyMo ทีนี้ถ้าเรากดมาอีกหน้าหนึ่งครับมาหน้าข้อความนะครับบัญชีนะครับบัญชีเผื่อเรียกผมทิ้งเงินเอาไว้ในบัญชี 1,000 บาทณปัจจุบันนี้มีเงินทั้งหมด725 บาทพอเราจิ้มเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะบอกว่าเราได้ดอกเบี้ยมาจากไหนยังไงบ้างนะครับอันนี้ก็มันก็เป็นแอปที่แจ้งเตือนเราและเรามีการฝากเงินเข้ามาเท่าไหร่ตั้งแต่ต้นนะครับมีเงินเข้าบัญชีเราเท่าไหร่ถอนไปเท่าไหร่หรือโอนไปซื้ออะไรยังไงบ้างในนี้ก็จะเป็นประวัติทั้งหมดนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่น วันที่7 พฤษภาคมนะครับผมมีเงินมีการฝากเงินเข้า 200,000 2 รอบนะครับวันที่ 16 พฤษภาคมมีกล่องของขวัญแจ้งเตือนว่าเราถูกรางวัลวันที่ 17 พฤษภาคมมีโอนเงินเข้ามาก็จะมีการแจ้งเตือนแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับหมวดข้อความนะครับตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับเนาะโอเค ทีนี้เรามาดูกันว่าถ้าเราอยากจะถูกสลากดิจิตอลแบบ 1 ปีแบบ 2 ปีแบบ 3 ปีเนี่ย ให้เราไปดูหน้าเว็บไซต์ณเวลานั้นๆว่ารางวัลเลขท้าย 3 ตัว 4 ตัวถ้าเราพูดถึงเลขท้าย 3 ตัว 4 ตัวนะวิธีการและกันเนาะเอาให้เราถูกเลขท้าย 3 ตัว 4 ตัวเนี่ยต้องซื้อยังไงต้องซื้อแบบไหนถึงจะถูกนะครับเรามาดูกันครับเอาแบบ 1 ปีก่อนนะครับณตอนนี้แบบ 1 ปีณตอนนี้คือวันที่ 10 สิงหาคม 2563 นะครับรางวัลเลขท้าย 4 ตัวมี 2 รางวัลรางวัล 25 บาทนะครับสำหรับ 1 ปีนั่นหมายความว่า 50 บาทเนาะถ้าเราอยากจะถูกแบบนี้ทุกงวดเราต้องซื้อยังไงนะครับนั่นหมายความว่าเราต้องซื้อเลข 0 0 0 0 0 4 ตัวแล้วไปถึงเลขที่ 9999 นั่นหมายความว่าเราต้องซื้อเลขสลากทั้งหมด110,000 หน่วย ซื้อ 10,000 หน่วยนะ หน่วยหนึ่งก็คือ 0000 4 ตัวก็คือ 1 หน่วยจนไปถึง 9999 ก็คือทั้งหมดเราต้องซื้อ 10,000 หน่วยคูณ 20 บาทเท่ากับเราต้องจ่ายนะครับให้กับธนาคารหรือฝากเข้าไปทั้งหมดเนี่ย 200,000 บาทไม่ใช่จ่ายนะมันคือเงินฝากเราต้องฝากเงินในบัญชีของออมสินบัญชีเผื่อเรียกเนี่ย 200,000 บาทรวดเดียวเลยคือซื้อสลากนะครับ เล่มเดียวเลยชุดเดียวเลย 200,000 บาททีเดียวอย่าไปซื้อทีละพันทีละ 5,000 ทีละ 50,000 มันจะไม่ถูกทุกงวดนะครับเพราะเลขมันมีการคาดเคลื่อนบางคนถามผมว่าทำไมอ่ะมันก็ 200,000 เหมือนกันซื้อวันนี้ 5,000 ซื้อพรุ่งนี้ 15,000 ซื้ออีกวันถัดไปซื้อทุกวันเลยจนมันครบ 200,000 แต่อย่าลืมนะครับในวันที่เราซื้อมันก็มีคนอื่นซื้อเป็นร้อยเป็นพันคนตัวเลขมันจะไม่รันไปเป็นชุดเดียวกันเหมือนที่ผมทำให้ดู 000 จนถึง 9999 ไม่ว่าเราจะซื้อเลขอะไรถ้าเราซื้อรวดเดียวมันจะคุมทั้งหมดเลยครับนั่นหมายความว่าเราจะถูกแน่นอนนะครับรางวัลเลขท้าย4ตัวแบบ1ปีเนี่ยถ้าเราซื้อ 200,000 เนี่ยเราได้เดือนละ2ครั้งก็คือ2รางวัล ออกรางวัลเดือนละ1ครั้งแต่เราจะได้2รางวัลนะครับพูดผิดเนาะอ่ะก็คือ25บาทคูณ2ก็คือ50บาทสัญญาคือ1ปีเอา50บาทคูณ12เดือนถ้าเราไม่ถอนอะไรเลยเราก็จะได้รางวัลเลขท้าย4ตัวของสลาก1ปีเนี่ย600บาทยังไม่นับดอกเบี้ยในการฝากต่างๆอันนี้คือวิธีการซื้อสลากแบบ1ปีซื้อตั้งแต่เลข 0000 ก็คือซื้อทีเดียวเลยครับ 10,000 หน่วยนะครับถูกทุกงวดแน่นอนนะครับเดือนหนึ่งก็ออก 1 ครั้ง ปีหนึ่งออก12 ครั้งก็ถูกเลยนะครับทั้ง 12 ครั้งนะครับครั้งละ 2 รางวัลนะครับอันนี้แบบ 1 ปี ถ้าแบบ 2 ปีล่ะแบบ 2 ปีมันจะมีแบบเลขท้าย 3 ตัวแล้วก็เลขท้าย 4 ตัวเลขท้าย 3 ตัวเนี่ยรางวัลละ 25 บาท เลขท้าย 4 ตัวรางวัลละ 60 บาท ถ้าเราอยากจะถูกทั้งเลขท้าย 3 ตัวและเลขท้าย 4 ตัวก็ต้องซื้อ 10,000 หน่วยครับซื้อตั้งแต่เลขชุดเดียวเลย 10,000 หน่วย คูณได้ 100 ก็คือ 1 ล้านบาท ถึงจะครบ 10,000 หน่วยนะแล้วเราได้รางวัลเท่าไหร่ 85 บาทนะเลขท้าย 3 ตัวบวกเลขท้าย 4 ตัวเนี่ยก็คือ 85 บาทสัญญาคือ 24 เดือนหรือ 2 ปี เราก็จะได้เงินรางวัลร่วม 2,400 บาท ยังไม่นับดอกเบี้ยอื่นๆ ตามมา ยังไม่นับรางวัลใหญ่ อันนี้คือการันตีถูกรางวัลเลขท้าย 3 ตัวเลขท้าย 4 ตัวแน่นอน แต่ถ้าทำบางคนบอกว่าพี่ 1 ล้านบาทเยอะไปขอแค่เลขท้าย 3 ตัวอย่างเดียวเนี่ยต้องซื้อเท่าไหร่ก็ต้องซื้อทั้งหมด 1,000 หน่วยคูณ 100 บาทก็คือ 100,000 บาท ท่านจะถูกเลขท้าย 3 ตัวทุกงวดครับ งวดละ 25 บาท คูณ 24 เดือนก็คือ 600 บาท อันนี้คือซื้อให้ถูกเลขท้าย 3 ตัว 4 ตัวของสลากดิจิทัลแบบ 2 ปีนะครับ มีให้เราเลือกถ้าอยากจะถูกทั้ง 3 ตัวและ 4 ตัวก็ซื้อทีเดียวล้านหนึ่งเลย แต่ถ้าอยากจะถูกแค่ 3 ตัวอย่างเดียวซื้อทีเดียวเลยนะครับ 100,000 บาท ท่านจะถูกเลขท้าย 3 ตัวทุกเดือนนะเงินรางวัลใหญ่ยังไม่นับนะ ยังไม่นับดอกเบี้ยทีนี้ ถ้าแบบ 3 ปีที่ผมซื้อ ตอนนี้ยังไม่มีขายนะครับนะตอนนี้ย้ำอีกทีนึงนะ 10 สิงหาคม 2563 รอเขาประกาศอีกทีหนึ่งทีนี้ถ้าเราอยากจะถูก 3 ตัวเหมือนที่ผมเคยพูดไว้ในคลิปว่าซื้อ 500,000 บาทถูกทุกงวดคืออะไรนะครับก็คือซื้อตั้งแต่เลข 0000 จนถึง 9999 เนี่ย 10,000 หน่วยคูณด้วย 50 บาท นั่นก็คือ 500,000 บาท เราจะถูกรางวัลนะครับเลขท้าย 4 ตัวทุกงวดเลย เดือนละ 1 ครั้งนะครับก็คือออกรางวัลเดือนละ 1 ครั้ง ครั้งละ 2 รางวัลนะครับก็คือครั้งละ 200 บาท ถ้าเอาณตอนนี้นะณตอนนี้ที่ประกาศอยู่นะครับแต่ยังไม่ขายนะในเว็บไซต์ที่ประกาศอยู่คือ 100 บาท แต่ที่ผมซื้อ 2 เล่มแรกคือ 125 แต่เราจะเอา 100 บาทเป็นตัวตั้งแล้วกันนะครับนั่นก็คือ 100 บาท 2 รางวัลคือ 200 บาท คูณ 36 เดือนหรือ 3 ปี ก็เท่ากับว่าเราซื้อสลากออมสินแบบ 3 ปีแบบดิจิตอลเนี่ยฝากยาวๆ 3 ปีเนี่ยการันตีแน่นอนเราถูกเลขท้าย 4 ตัวเนี่ยนะครับเดือนละ 2 รางวัล รางวัลละ 200รวมแล้วรางวัล 200 บาทเนี่ยคูณทั้งหมด 36 เดือนเราจะได้เงินรางวัลทั้งหมดจากเลขท้าย 4 ตัวคือ 7,200 บาท ยังไม่นับดอกเบี้ยอื่นๆตามมา นี่คือวิธีการซื้อว่าเราต้องซื้อสลากนะครับชุดเดียวเล่มเดียวทีเดียวรวดเดียวเลยนะครับซื้อ 500,000 ก็ 500,000 อย่าไปซื้อกระจกกระจายครับเอารวดเดียวถูกรางวัลแน่นอน และนี่ก็คือวิธีการซื้อสลากนะครับให้เราถูกทั้ง 1 ปีแบบ 2 ปีแล้วก็แบบ 3 ปีนะครับรายละเอียดเงินรางวัลดอกเบี้ยเงินปันผล ดูหน้าเว็บไซต์ของทางธนาคารใต้ลิงก์นี้ได้เลยนะครับเนาะเอาละนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับวิธีการออมเงินคือเราก็ฝากไปแบบนี้ไปเรื่อยๆครับใครชอบสลากแบบนี้ก็ฝากครับได้ลุ้นด้วยได้ออมเงินออมด้วยไม่ถูกเราก็ยังได้เงินออมนะครับอีกวิธีหนึ่งที่ผมออมนะครับซึ่งมันมีคลิปหนึ่งที่ผมไปซื้อรองเท้าโอนิซึกะนะครับที่ไปซื้อในเซ็นทรัลลาดพร้าวเนี่ยผมไม่ได้เอาเงินก้อนอย่างอื่นไปซื้อนะวิธีการออมก็คือเวลาเราแตกแบงค์พันแบงค์500แบงค์ร้อยเนี่ยเวลาได้เหรียญ10แบงค์50ผมจะเก็บผมจะไม่ใช้ผมเชื่อว่าเพื่อนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับหลายๆคนก็สะสมแบงค์50สะสมแบงค์ บางคนแบงค์20บางคนแบงค์ร้อยแล้วแต่ครับแต่ของผมคือเหรียญ10กับแบงค์เหรียญ5เหรียญ10แบงค์50นะครับผมสะสมได้เป็นหมื่นนะครับผมก็ไปซื้อรองเท้าโอนิซึกะที่รีวิวในคลิปนั่นนะคู่ละ 4,900 2 คู่ก็ 9,800 ได้ส่วนลดมา 1,000 เห็นไหมครับเราไม่จำเป็นต้องเอาเงินอย่างอื่นนะครับ แล้วก็สลาก 30,000 เล่มที่ผมซื้อเนี่ยครับที่ 2 ปีเนี่ยผมก็ใช้แบงค์50ครับหมื่นกว่าบาทนะครับแล้วก็เงินอื่นๆโปะเข้าไปนะครับเพราะว่าเรามีเงินที่เอาไปลงทุนอย่างอื่นหรือว่าเอาไปใช้จ่ายอย่างอื่นเนี่ยไม่เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายรายเดือนของเราซึ่งการออมเงินนะครับมันเป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะทำให้เราเนี่ยไม่พบเจอวิกฤตในชีวิตยิ่งโควิดแบบนี้ด้วยนะครับถ้าใครเนี่ยมีวินัยในการออมเงินเนี่ยเราก็จะผ่อนหนักให้เป็นเบาได้นะครับซึ่งเทคนิคของผมก็คือเนี่ยใช้เหรียญ10นะเก็บเหรียญ10เก็บเหรียญ5เก็บแบงค์50แป๊บเดียวครับ 2-3 เดือนท่านก็จะเห็นเลยว่ามีเงินมา 3-4 พันนะครับแป๊บหนึ่งก็หมื่นแล้วก็ไปซื้อสลากแป๊บเดียวก็ 5,000 อย่างเงี้ยก็ดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับมันก็เหมือนเราเล่นเกมเก็บแต้มนะครับการออมเงินไม่ใช่หนทางสู่ความรวยครับแต่คนรวยทุกคนเขาแค่เปลี่ยนจากการออมเงินสดนะครับเปลี่ยนเป็นการออมอสังหาริมทรัพย์หรือการออมทรัพย์สินที่มีมูลค่าเพิ่มถ้าวันนี้เราไม่เริ่มต้นจากการออมเงินก่อนและเราจะถือครองอสังหาหรือ asset ได้ยังไงครับแน่นอนครับการออมเงินไม่ได้ทำให้เรารวยการที่จะทำให้เรารวยได้คือการลงทุนหรือการทำธุรกิจแต่ถ้าวันนี้เราไม่มีเงินออมเลยวิกฤตโควิดแบบนี้เราก็เกือบจะสิ้นชีวิตเลยนะครับถ้าเราไม่มีเงินสำรองแต่ใครที่มีเงินเก็บจะ 5,000 หรือจะหมื่นจะ 50,000 จะ 500,000 จะมีเงินเก็บเท่าไหร่สำหรับคนที่มีวินัยในการออมเนี่ย ปัญหาตรงนี้มันก็จะกระทบเราน้อยนะครับการทำงานบริษัทที่ยิ่งใหญ่และมั่นคงเนี่ยมูลค่าเป็นพันล้านหมื่นล้านเนี่ยมันความมั่นคงไม่ได้อยู่ที่เรานะครับอยู่ที่บริษัทระดับหมื่นล้านก็ล้มได้เมื่อเจอวิกฤตถูกไหมครับแต่วันนี้ความมั่นคงของเราคือในวันที่เราไม่มีเงินเดือนไม่มีรายได้เลยเนี่ยเราสามารถประคองชีวิตอยู่ไปได้อีกกี่วันอีกกี่เดือนหรืออีกกี่ปีนั่นต่างหากคือความมั่นคงที่เรามีถ้าเจอวิกฤตโควิดไม่มีรายได้เลยแม้แต่บาทเดียว3เดือนผ่านไปแต่เรายังมีกินมีใช้อยู่ได้อีกเป็นปีเรามีความมั่นคง1ปีครับแต่การที่เราจะมีความมั่นคงแบบนั้นได้นะครับที่ผมพูดคลิปนี้และก็คลิปที่ผ่านมานะครับแค่อยากให้ทุกคนนะครับน้องๆรุ่นใหม่ที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับก็ จะได้มีแรงบันดาลใจในการออมเงินนะครับ เราค่อยๆเก็บค่อยๆออมครับ ผมชอบน้องคนหนึ่งมากมาคอมเมนต์ในคลิปนะครับ พี่หนูค่อยๆฝากเองทีละพันสองพันสุดยอดเลยครับ ฝากตั้งแต่วันนี้ครับ ในอนาคตเนี่ยเราจะเป็นเศรษฐีนะครับ แต่ไม่ได้รวยเพราะการฝากหรือการออมนะ เราจะมีเงินในเงินทุนก้อนหนึ่งเอาไปทำธุรกิจ เราจะสามารถเปิดรับโอกาสได้มากกว่าคนอื่น เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ออมนะครับ ก็เรามาสร้างวินัยในการออมนะครับ ส่วนเพื่อนคนไหนที่ดูคลิปนี้กำลังเก็บแบงค์50เหรียญ5เหรียญ10 อะไร ช่วยกันคอมเมนต์ครับสำหรับน้องๆที่กำลังเข้ามาดูเนี่ยสำหรับใครที่ยังไม่มีวินัยในการออมเงินเนี่ยจะได้มีแรงบันดาลใจและอยากจะออมขึ้นมาบ้างนะครับ ช่วยๆกันนะครับ เพราะว่าวิกฤตเนี่ยมันจะมีทุกครั้งครับ ไม่ว่าจะเป็นสภาวะเศรษฐกิจไหนรัฐบาลไหนหรือว่ายุคไหน แต่ถ้าเรามีวินัยในการออมเนี่ย ไม่ได้ทำให้เราตระหนี่ถี่เหนียวนะ มันจะทำให้เราเข้าถึงโอกาสได้มากกว่าคนอื่นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าวันนี้เราอยากจะเป็นผู้โชคดี เราก็ต้องสะสมโชคตั้งแต่วันนี้ เพราะเงินไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ 99.99% ในชีวิตเราต้องใช้เงินนะครับ อยากจะสร้างโชคให้กับตัวเองก็ต้องฝึกวินัยในการออมนะครับเนาะในคลิปนี้นะครับก็จะอธิบายเท่านี้เนาะว่าสลากซื้อยังไงให้ถูกนะครับและใครที่ดูคลิปนี้อยู่อย่าลืมนะครับค่อยๆออมวันละนิดนะครับออมเงินวันละนิดจิตแจ่มใส มาร่วมกันสร้างวินัยในการออมเงิน เพราะการออมเป็นบันไดขั้นพื้นฐาน ที่จะนำพาเราไปเป็นเศรษฐีได้ในอนาคต และนี่ก็คือรายละเอียดต่างๆ ของสลากดิจิตอลแบบ 1 ปีแบบ 2 ปีแบบ 3 ปี ใครดูแล้วมีคำถามสามารถ inbox ไปสอบถามได้ที่แฟนเพจหรือคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพราะ channel นี้กินก็ได้เที่ยวก็ดี สาระก็มีตามสไตล์ CHAI CHONLASIT พบกันในโอกาสหน้าวันนี้ สวัสดีครับ